แสดงตัวตน ว่า เป็นแบบไหน
ก็จะบอกคือเราเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะออก ไม่งั้นก็ไปอยู่
ไม่ใช่ของหนูทั้งสองที่
เพราะว่าถ้าเป็นเครื่องที่มันไม่ได้เป็น ตอนแรกมี ตอนแรกบอกไปว่า ก็รับช่วงต่อจากที่อาจารย์เลยแล้วกันนะคะพอดีว่า อยากให้เป็นกลุ่มเล็กๆเราจะทำออกมาเป็น2รุ่นเป็นอาสาสมัครในการพัฒนาด้านสิทธิ์ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะรู้กันค่ะ ทีมฮอนนะคะเดี๋ยวเราจะได้รู้จักกันกับทีมฮอนทีมพัทยาเครือข่ายพัทยาการทำงานแล้วจะพาลงพื้นที่ไป คิดว่าทุกคนน่าจะได้แลกเปลี่ยน
เพราะว่า หลอกแรกอีกแล้ว ใช่อันนี้คือเราประเมินจากการสายตาเนื้อสายตาหรือท่าทางที่ดูรู้สึกว่าแบบ
น่าจะมาโอกาส
ขอบคุณเบบี้เฟิร์นมากค่ะจำไว้นะครับเรื่องเบบี้เฟิร์นเมื่อกี้ใครทายถูก
ไม่ถ้าอ่านก็อ่านน้องเจนนี่ทาย
สวัสดีค่ะชื่อเดียค่ะ
เดีย
สวัสดีค่ะชื่อบุ้งค่ะ
บุ้ง
สวัสดีค่ะพี่โอ๋ค่ะ
โอ้ เดี๋ยวก่อน มีคนบอกเขาบอกว่าหมูหวานจะต้องมีเป็นคนที่ลักษณะ chubby หรืออ้วนอ้วนท้วนชื่อเราได้มาจากตรงนี้หรือว่าเป็นชื่อที่แบบ เราตั้งเองหรือเป็นเพื่อนที่เรียกล้อกันมา ได้แล้วมาแปะ
มนุษย์ไม่ได้มีคนเดียวบนโลก เพราะเราไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลก เราจึงต้องเรียนรู้เพศหลากหลาย เท่าเทียมกัน แต่ละคนมีความชอบที่ไม่เหมือนกันเพราะคนเราต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเพราะมันคือจุดเริ่มต้นของการยอมรับซึ่งกันและกันการเคารพเพศอื่นนอกจากชายและหญิงเพราะทุกคนต่างมีความเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตามการเรียนรู้เพศจึงจะทำให้เกิดการเคารพสิทธิผู้อื่น เรียนรู้ กับเพศตรงข้ามเปิดและยอมรับความคิดเห็นและ
ขนตาหรือกันศาสตร์ดูดีมากเธอซื้อที่ไหนใช่ไหมคราวนี้ลองเปลี่ยนเมื่อกี้ รอบนี้เอาคำถามเดิมเลยนะ มองว่าขนตาเขา สวยจังเลย มีที่ไหนใช่ไหมใช่ไหมคะมีทั้งภาษาพูดที่พี่ธนาบอกที่เราพูดกันไปเมื่อกี้ความคิดความอ่านแล้วก็มีภาษากายนอกจากนั้นจะมีความรุนแรงอันนี้พูดถึงเรื่องความรุนแรง จะโยงเข้าไปที่ความรุนแรงเลยมีทั้งทางเขียน gender ขาดคำว่าอะไรคะ มายาคติ มายาคติ แล้วก็ gender นะคะ
Gender คือความ
สวัสดีค่ะการเลือกปฏิบัติคือการไม่เลือกปฏิบัติไม่ว่าจะกับใครก็แล้วแต่
ก็กับใครก็ได้ค่ะตามที่ตัวเองชอบค่ะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย
หรือว่าชายชายหญิงหญิงแล้วแต่
แล้วก็พรบความเท่าเทียมนะคะก็คือสิทธิที่จะได้รับตามกฎหมายค่ะเหมือนคน
ใช่ไหมมีหน้าหลายหน้าเลย
นะคะแล้วก็ gender ก็คือความหลากหลายทางเพศนะคะ
การปฏิบัติค่ะการเลือกที่จะทำสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าดี
ปฏิบัตินะคะเดี๋ยวเติมที่ด้วยการเลือกปฏิบัติโอเคต่อเลยค่ะ
ค่ะเซ็กนะคะก็คือการมีเพศสัมพันธ์ค่ะพรบความเท่าเทียมระหว่างเพศนะคะก็คือสามารถแสดงออกถึงความชอบส่วนบุคคลได้อย่างเสรีค่ะ
ค่ะสำหรับปีพ.ศ. 2558 ค่ะก็คิดว่าจะเป็นปีของการเกิดพรบความเท่าเทียมระหว่างเพศค่ะ
คนถ้าฝ่ายหนึ่งไม่ยอมและฝ่ายหนึ่งไม่สามารถต้องสองฝ่ายยอม
ยินยอมพร้อมใจกันใช่ไหมคะ
แต่ละบุคคล
ทัศนคติใช่ไหมทัศนคติคือความคิดเห็นของบุคคล ของหนูอะไรอีก
แล้วก็ตีตาก็คือการตัดสินค่ะ
การตัดสิน เชิญจ้ะ
การเลือกปฏิบัติคือการปฏิบัติเฉพาะบุคคล ก็เซ็กคือการมีเพศสัมพันธ์
ภาพจำภาพที่เราคาดหวังซึ่งจริงๆมันก็อาจจะมีทั้งดีและไม่ดีก็ได้ นะคะก็คือคาดหวัง
แล้วก็ความเท่าเทียมทางเพศนะครับให้ความเคารพในเพศที่ผู้อื่นได้แสดงออกนะครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะพรบความเท่าเทียมนะคะออกในปีพ.ศ. 2558 ค่ะส่วนทัศนคติเนี่ยก็คือความคิดเห็นที่มีต่อตนเองแล้วก็ผู้อื่น
เลือกที่ชอบ ซ้ำคือใดอยากจะซ้ำ
การกระทำที่ไม่เหมือนกันค่ะ
การเลือกปฏิบัติใช่ไหมคะคือการเลือกปฏิบัติใช่ไหมเป็นการกระทำที่อะไรนะ
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
มาว่าคือเซ็กคือการร่วมเพศเท่านั้นเนาะแต่เซ็กจริงๆมันก็คือเป็นเพศ ฉะนั้นเพศไหนก็คือเซ็กส์ นะคะ
คำว่าอะไรคะ
ปีชาค่ะ ไม่ ความเท่าเทียม
ความพยายามความเท่าเทียม เราเนี่ยกระบวนการของเราก็เป็นกระบวนการในเรื่องคือรู้จักการทำความรู้จักกันละลายพฤติกรรมบางส่วนแต่ว่าก็ยังไม่ได้เยอะ
ของพัทยาเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างแล้วมันมีบริบทแบบไหนนะคะ ก็จะเห็นว่า มันมีความแตกต่างกันอยู่ระหว่างการเข้ามาเป็นอาสาสมัครเนาะ ของใน พี่ๆที่อยู่ที่พัทยาเดิมนะคะกับน้องๆที่เป็นรุ่นใหม่น้องๆรุ่นใหม่ที่สนใจเข้ามาทำงานด้านอาสา
ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมพัทยาเราเห็นความแตกต่าง การเอารัดเอาเปรียบเห็นความไม่เท่าเทียมซึ่ง เรารู้สึกว่า มันไม่มีใครควรนะ คน ทุกคนควร ได้รับการเคารพเท่าๆกัน
แล้วก็ค่อยวนเข้าบาร์ส่วนฝั่งนี้จะเดินไปทางบาร์ก่อน พอบาร์เสร็จแล้วขากลับก็จะ
จะมาเปิดทำกิจการได้จะไม่มันจะหายากนิดนึงอย่างวันนั้นที่ว่าฝรั่งมาแจกของ
ก็เดินบาร์ น่า ช่วยแม่น่ะ
และนี่คือไม่มีที่พักเป็นหลักเป็นแหล่ง ก็อาศัยนอนตามชายหาด
ก็เลยเล่นคราวนี้ เราก็บอกว่าแล้วปีนี้เป็นทำงานอะไรครับมาทำงานที่บาร์เบียร์ค่ะไม่เคยได้ซ้อมเลยว่าทำไมปีนี้เหนียวแล้วตบยังไงก็ไม่ลงอ่ะตบ วิ่งกันระเบิดเถิดเทิง
ชี้เห็นไหมมันมีเรื่องรสนิยมทางเพศ รสนิยมทางเพศมันก็อยู่คนละส่วนของเพศสภาพ
คนไร้บ้าน คือจากการแต่งตัวของเขาอะค่ะแล้วเมื่อวานมันมีงาน ก็แทบจะไม่มีคนไร้บ้านอยู่เลยค่ะ
อืม
ก็เลย
ก็บาร์สาวนั่นนะบาร์ประเภทสองสามารถที่รวมกันได้อะค่ะ
อืม
ทำไมเขาถึงยอมให้รวมหรือว่ามันเป็นยังไงบ้างอะ
มันเป็นแบบว่า
แลกเปลี่ยนเพราะว่าเมื่อกี้มันจะเป็นมุมที่ว่า ของผู้หญิงจะอยู่แต่ข้างล่างใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ความหลากหลายทางเพศอยู่ข้างหลังไป แต่ทำไมบาร์นี้ถึงยอมให้รวมหรือว่ามันมีอะไร
ไม่แต่จะถามว่าถ้าเกิดเป็นซอยนะแต่ถ้าเป็นซอย6/1ซอย6/2ใช่ไหมคะแต่นะถ้าเป็นซอยแต่ถ้าเป็นซอยแรกมันจะเป็นซอยของพวกผู้หญิงแต่ถ้าเป็นซอยข้างหลังนะมันจะเป็นซอยของสาวนะปานะเพศสองแต่ถามว่าถ้าเกิดฝรั่งมันชอบ สาวนะปาเพศสองมันจะรู้เลยว่าจะต้องไปตรงไหนตรงไหนตรงไหนอะค่ะ
ได้เข้าไปพูดคุย เหมือนแบบไปเจอแบบบางคนที่เขาไม่ได้อยู่ในบาร์เนาะ เขายืนอยู่แบบตามข้างทางหรือตามซอยอะไรเงี้ยที่เขากำลังทำงานอยู่ จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวขอแป๊บนึงก็เลยเหมือนว่า ได้พูดคุยหรือว่าได้แลกเปลี่ยนอยู่ประมาณ 2-3 เคส ก็กึ่งผู้ป่วยทางจิตด้วย
แบบสารคดีที่แบบว่าน่าซ่อนกล้องมากเลยแล้วก็แบบถ่ายเพื่อนเพราะว่าแบบ คือเวลาคุยอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบมันเหมือนแบบว่าเมามอยกันมากกว่าแล้วก็ เวลาเขาเล่าอะไรให้ฟังอย่างเงี้ยมันก็จะเล่าแบบ เขาเล่าจริงๆจากตัวเขาจริงๆแบบว่าไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเงี้ยมันก็เลยสนุกเพราะว่าเราก็ถามไปเรื่อยว่าไอ้ตรงนี้ตึกตรงนี้คืออันนี้คือเป็นห้องที่แบบห้องใช้ทำงานใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ถามไปเรื่อยอ๋อตรงนี้เป็นอย่างนี้เหรออ๋อแล้วอย่างนี้ยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยสนุก มันก็
อะไร3 วินาทีพอไหม อย่างนี้นะ คนอันนี้ฝั่งคนที่หนึ่งอ่ะนะคนที่หนึ่งอ่ะนะคนที่หนึ่งเป็นผู้ที่มองก่อนนะ แล้วคนที่สองหมุนฝั่งนี้คือกลับมาค่ะ ฝั่งนี้
ไม่ได้มอง
ฝั่งซ้าย อาหารกลับมา
ประยุทธ์ ประยุทธ์
<laughs>
ที่เราเดินไปดูกัน ภาษา
ภาษาอังกฤษ sleeping
นี่
อะไร
จำหนึ่งจำเลขหนึ่งเลขสองเลขสามแล้วนะทีนี้
สองขยับมาตรงนี้
กลุ่มหนึ่งสองสาม กลุ่มหนึ่ง ไปก่อนเดี๋ยวจะมีคนหนึ่งให้ลงได้ หนึ่งไปหาหนึ่งสองไปหาสองสามไปหาสามค่ะ เราไปหาลูกค้า ให้ลูกเรารีบวิ่งเข้าไปในนี้ นะคะ แต่ถ้าลูกค้า ไปหาลูกเรา ลูกค้าต้องวิ่งไปหาลูกค้า
แล้วเราวิ่งหนี
เราต้องวิ่งไป เราต้องวิ่งไปหาลูกค้า
ทำไมลูกค้าต้องไปหาลูกเราแต่ราคาได้ไหม1,500เอาลูกค้าเห็นกะหรี่แล้วถูกใจยัง ลูกค้าเห็นกะหรี่แล้วถูกใจยัง แต่เนื่องจากว่ามีจำนวน กะหรี่เยอะจนเกินไปนะคะ ให้ทำอะไรไปหาแล้วตำรวจมา
อย่างเดียว แต่มันคือเรื่องราวที่เราถ่ายทอดมันออกมาจากกระบวนการใน2วัน ที่เราจะได้เรียนรู้ร่วมกันที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันมา ลองคิดไอเดียกัน